สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านตะเคียนบางอิง ขอนำทุกท่านเข้าชมห้องน้ำของโรงเรียน ตามโครงการสุขาดีมีความสุข ตามไปชมกันค่ะ เราได้ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนะคะ จุดนี้คือจุดที่เราติดตั้งอ่างล้างมือเพิ่มนะคะ อ่างล้างมือ ต่อไปจุดอื่นกันค่ะ ต่อไปพามาชมจุดปรับปรุงซ่อมแซมจุดต่อไปนะคะ ห้องน้ำชายนะคะ เราได้ปรับเปลี่ยนอ่างนะคะ แล้วก็กระจกใหม่นะคะ ห้องน้ำผู้หญิงก็เปลี่ยนกระจกและอ่างล้างมือเช่นกันนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ พร้อมทั้งเปลี่ยนกลอนประตูห้องน้ำนะคะ เปลี่ยนกลอนประตูทุกห้องนะคะ มีที่เปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลนะคะ เด็กๆมาใช้ห้องน้ำมีความสุขนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือปัสสาวะอุจจาระนะคะห้องน้ำจุดนี้นะคะ เราปรับปรุงโดยการทำรั้วใหม่นะคะ แล้วก็ทาสีใหม่ให้สวยงามนะคะ ซื้ออ่าง ซื้ออ่างมาเปลี่ยนด้วยค่ะ เปลี่ยนก๊อกน้ำ เปลี่ยนก๊อกน้ำที่ชำรุดด้วยค่ะ เราประดับตกแต่งต้นไม้ ร่มรื่นสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำน่าใช้ค่ะ ห้องน้ำเราร่มรื่นนะคะ มีสวนไม้ประดับ ร่มรื่นน่าใช้ค่ะ